ດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາຮອດເຮືອນຄຳແສງແລ້ວ ຄຳແສງຊິພາໄປສອດກຸ້ງ ໄປກິນກຸ້ງຢູ່ໜອງຂອງຄຳແສງເອງເນາະ ມື້ນີ້
ຊິໃຫ້ອາກອຍ
ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ອຸປະກອນຂອງເຮົາເອງຄືແຍງ ແລ້ວກະນ້ຳກຸ້ງ ອ້າວ ກູກຳລັງຊິ
ມີເຄື່ອງ
ມະເຂືອ ແລ້ວກະອັນນີ້ນ້ຳຖ້ວມນີ້ຕ້ອງໃສ່ອັນນີ້ລຽບຮ້ອຍ ນ້ຳ ຜົງຊູລົດ.
ຊອດຊິໄປຊູລົດ.
ໂອ້ ມາເບິ່ງນີ້ ມາເບິ່ງ.
ນ້ຳຫຼາຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ມາຕິ ນະ ມີແຖບໆ ລົງ ຖືກບໍ່ແສງ? ໂອ້ໂຫ ວ້າ ວ້າ ໂອ້ ໂອ້ ກຸ້ງບໍ່ນີ້? ໂອ້ຍ ເບິ່ງເດີ ຊິຕັກບາດດຽວເລີຍນີ້. ວ້າ
ນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ
ເຮົາມາເຮັດ
ພໍແລ້ວເວີຍ
ກ້ອຍໃຫ້ໂລກຈຳເນາະ ຊິກ້ອຍຈັ່ງໃດ
ເອີ ຈັບມາໃກ້ໆ. ໂອ້ຍ ເອົາແປ້ງນົວ ແປ້ງນົວ ແປ້ງນົວ. ໂອ້ຍ
ບໍ່ຫຼາຍໂພດເລີຍ
ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກ
ຈັບເລື່ອງ
ບໍ່ຫຼາຍເລີຍ.
ຮະ
ນີ້ມາແຕ່ຄົນດຽວ.
ບໍ່ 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 ໂອ້ ຊູເອົາມາຄົບກັນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ຫຼາຍໂພດບໍ່?
ບໍ່ ເຂົ້າຂົ້ວໄວ້ ເຂົ້າຂົ້ວ ເຂົ້າຂົ້ວນີ້. ໂອ້ ພໍ ພໍ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ຄັກບໍ່?
ແປ້ງນົວ
ແປ້ງນົວມາ. ກຸ້ງໂຕສົດໆເລີຍໄດ໋ນີ້.
ມະເຂືອຕຽມເບິດແລ້ວບໍ່? ຕຽມໄວ້.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຕົກໃຈ ໂອ້ຍ ຍົກໃຈຄືນ. ຫາຊື້ໃສບໍ່ໄດ້ ເງິນເປັນລ້ານກໍຫາຊື້ໃສບໍ່ໄດ້ ຄັນບໍ່ຊື້ນຳຄຳແສງ. ເອີ ໂອ້ ເອົາໃສ່ປາກ
ກັນ.
ໃຫ້ບໍ່ໄດ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດແບບນີ້ ເຮົາກິນຄາຫີນເລີຍ.
ຄາຫີນ
ຄາຫີນ
ຄາຫີນ ຄາຫີນ ເຮົາເວົ້າຜິດ. ສະບາຍດີ pherng akoy. ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາຮອດເຮືອນຄຳແສງແລ້ວ ຄຳແສງຊິພາໄປສອດກຸ້ງ ໄປກິນກຸ້ງຢູ່ໜອງຂອງຄຳແສງເອງເນາະ ມື້ນີ້
ຊິໃຫ້ອາກອຍລົງເອງເນາະ.
ບະ <laughs> ມຶງຕ້ອງລົງນະ ກູຊິເປັນຄົນຖ່າຍຄລິບຢູ່ເທິງ. ເຮົາຊິໄປກິນກ້ອຍກຸ້ງສົດໆເລີຍຢູ່ຫາ ແບບກຸ້ງເຕັ້ນຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ເຮົານຸ່ງເສື້ອນ້ອງເຮົາເນາະ
ນ້ອຍບ່າວລາວອິນດີ້.
ເອີ ນຸ່ງເລາະບ້ານບຶງຂາມມື້ນີ້. ອັນນັ້ນບ້ານນາຂາມ ອັນນີ້ບ້ານບຶງຂາມ ອັນນີ້ບ້ານຂອງຄຳແສງ ອັນນັ້ນບ້ານຂອງນ້ອຍເນາະມື້ນີ້. ຢູ່ໃສໜອງ?
ນີ້ເນາະ ຂຶ້ນໄປປະມານ
ຈັກຫຼັກ?
ປະມານຫຼັກກວ່າເນາະ.
ຂີ່ລົດຈັກ?
ປະມານ 3 ນາທີ 4 ນາທີ.
ຂີ່ລົດປະມານ 3-4 ນາທີ. ໄປ ເຮົາໄປລຸ້ນກັນວ່າຊິໄດ້ກຸ້ງຢູ່ບໍ່.
ເອີ ໄປ.
เอามาฮอดครึ่งทาง
เฮาแวะเก็บ ผักกระโดนก่อนเนาะนี่ อยู่ใช้กับจากปั๊มน้ำมัน นี่เนาะอันนี้อุปกรณ์ของเราเองคือ แยง แล้วก็
น้ำปลา
น้ำกุ้งอ้าวกูกำลังสิเล่นหมกยา
นี่เครื่อง
เครื่องปรุงเนาะมีมะเขือมะเขือแล้วก็
ปรุงแต่ง
อันนี้น้ำท่วมนี่ต้องใส่อันนี้เรียบร้อยน้ำ
อิหยัง
ผงชูรส
<laughs> ชอบสิไปสู้รถ
อ้าวก็ผงชูรสน้ำท่วมรถก็บ่เปียก
<laughs> เออไป
เบิ่งผักกระโดดกูแม่นผักกระโดดอันนี้
ใบงอ
อากอย โอ้ย โอ้ นักเลงบ้านนี้มีเนาะ
เฮ้ย
นักเลงบ้านนี้ก็ฮู้จักกูเฉย
นักเลงมันมือเก่า
นักเลงก็ยังฮู้จักเอาโอ้ดีดีดีไอ้
นี่เนาะเราก็เก็บไปที่เรียบร้อยแล้วไป
ไปไปไป ใช่ ผู้ชาว
สาวเก่าเพิ่นเป็นเมียหมู่แล้ว
อากอยชมน้ำนา ชมน้ำนาที่เป็นเมียเบิ่งผู้ชาวเขาเป็นเมียเขา
เป็นเมียเก่ายังสิเปลี่ยนสาวเก่า
ไป
เมียเขาผู้สาวอ้าย
ได้ ถึงตอนนี้เอาหอนมาที่เซ่ยังเสียวนี่
เฮาหอดมา
เขามาฮอดเด้อ
เออ
เซ่ยังอันนี้
เซโดน
แม่น
เออ
เซโดนเนาะเบิ่งนี่แกะยังก่อนนี่
แกงคั่ว
โอ้มาเบิ่งนี่มาเบิ่ง
น้ำลายเนาะท่านผู้ชม
มาสิ แล่นโลด โอ้ท่านผู้ชม หนังเป็นตาหยาดแห้งเลยเบิ่ง ปอต้อง เบิ่งแม่ น้ำยังน้ำใช่คั่ว
เซโดน
เฮาสิ ช้อนกุ้งเลยถ้าได้กุ้งเลยเฮาสิกินก้อยกุ้งเลยได้เฮาบ่ให้เบิ่งอีกวิธีช้อนแนวใดไป จับปลามาแล้วเนาะ ปลายังไงเนี่ย
ป้าบ้านเขาเอิ้นว่าป้านั่น
โอ้ ผักแห้งเลยนี่
ป้าสนาด
ปลาสนะเบิ่งปงลงดู ปลาคือกวางแห้งเลย นี่ท่านผู้ชมโอ้ คัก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  นี่เนาะคำแสงสอนขึ้นมาโอ้กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งเอาแล้วได้อีกแล้วบ่ เอาแล้วเบิ่งเบิ่งโอ้ ปลาอีสางนี่ก็เด็กกระโดด
บ้านแห้งวะนี่
โอ้ยมาอะไรมือใบยังมาเนี่ย
<laughs> หมูเจ้าพี่
บาย โอ้เดี๋ยวสองโต้เลยท่านผู้ชมโอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหมเห็นไหมเห็นไหม คำแสงกำลังสอนกุ้งเด้อ จะได้กุ้งเขาจะถ่ายก้อยสดๆให้ทุกคนเบิ่งเด้อ เอาขึ้นมาเบิ่ง โอ้มันก็ได้ลายสมควรที่นี่สิลองดู ใช้กุ้งกูนี่กุ้งมันยังน้อยๆเนาะท่านผู้ชมสิลงมา ผู้ดีผู้ดีกูเอาใส่จานเลยกุ้งมันสิเต้นไปใส่นี่โอ
เอามึงมาเงี้ยบอกกูบอกติด
้ โอ้สุดยอดเลย นี่ท่านผู้ชม วู้สับสิก้อยตามันตานี่เพิ่นเอาขึ้นมากกับมานเลยท่านผู้ชมได้3โต มานเกิน นี่แหละใส่เบ็ดกับมานตึกแหกะเก่ง ไปสิบ่มา
โอ้
น่ะมีแทบๆโลดพาธรรมศาสตร์ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วเนาะ เบิ่ง ถึกบ่แซง โอ้โห ว้า
นี่ยะ
ว้าโอ
เว้น้
ตัว โอ้กุ้งบ่นี่ สุดยอดแล้ว
ก่อยไหม
มาแน่งเลยบอตายหลอดนั่น โอ้ยบักตายสางเออ
กระเพาะลงติมีนะเสร็จกระเพาะบ่มีแน่
โอ้ย เบิ่ง โอ้ตัวกูบ่เคยเห็นนี่ลีนี่ มันโพดโพดอันนี้กุ้งผู้นี้ก้อยเอาจานมาใส่เลยก็บอก
เอาแล้วโอ้ยทุกจาน
ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ท่านผู้ชม โอ้ กุ้งเป็นพันเป็นหมื่นโต สุดยอดสุดยอด โอ้ยเบิ่งเด้อสิตักมาเดียวเลยนี่ เว้ย โอ้
เยื่องใจเออ
โอ้ยอย่างนี้ บาทเดียวแล้วเลยอันนี้ฮะเอาอีกบาท 2-3 บาทเว้ยไม่ต้องเลือกอันนี้ฮะกินเลยอันนี้ นอเสียบ
โอ้เต้นนี่จะได้ไป
ปอ โต
มาใส่ของ
โอ้ยอันนี้ปลำเปลืออะไรอันนี้เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ เฮ้ยเต้นออกมา หมดแล้ว
นี่เนาะท่านผู้ชม
พอแล้วพอแล้ว
เอามาเฮ็ดบอล
พอแล้วเว้ย
ก้อยให้โลกจำเนาะสิก้อยนั่นแหละให้โลกจำ ก้อยใส่
นี่เนาะท่านผู้ชมเรากำลังเฮ็ดสถานที่บอลก้อยกุ้งเอาตักกุ้งมา
ก้อยใส่ปลา
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
โอ้
มังพริกเป็นนวดได้แสง
อยู่บ่รถ
อยู่บอลรถเดี๋ยวเฮาสิทำการบอลนี่บอลก้อยเนี่ยยับเข้ามานี่
เบิ่งไป ไปอันนึง
นี่เห็นบ่
เอาหนังมาเลยหนังมาหลังนะ
นี่ นี่ให้มันนี่เยื่องแนวมึงเยื่องให้กูนี่เออเยื่องใส่กูนี่ นี่เห็นบ่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ไหน เออมาแสงไว้แน่แสง นี่ก็คือกุ้งของเราเองนี่ บาทเดียวได้นี่ใช้บาทตัวนั้นไปเบิ่งดูมาพี่มาตักเอาตัวนี้ก่อน
บกเมียนบกเมียน้
โอ นี่เห็นป่ะ บาทที่สองนี่ผู้ดีเลยนี่
มีแต่น้ำปลา
นี่นะท่านผู้ชม
ใส่หนัง
ลุกยืนขึ้นจ้ะ
มาแล้วยกมามาหนังน้ำตาสลังก่อนจังบาท
แสงมาดู
น้ำตาหลังก่อนจังบาท
ไว้แสง ว้า
สิไปบ่
ผมมีไฟดอก เสร็จออก เพราะว่าผมมีเกลือเล่นน้ำปลา เอาสิทำการเอากุ้งเลยนี่ เอ๊ะ จับมาใกล้ๆโอ้ เอาไปนัวไปนัวไปนัว
โอ้ยไม่
โอ้ย
บ่เคยกินจักเทื่อ
มันบ่ไล่พูดเลย จับเงื่อง
บ่ไล่เลย
ฮะ
นี่มาเต้มันเดียวไล่ผลบ่
บ่ โอ้ชูเอามาคบกันอยู่บ่นี่
สิบ่ไล่ผลบ่
บ่
พอดีแหละ
มา
เอา
เอาอันนั้นมา หมักเพชรหมักเพชรหมักเพชรใส่ก่อน ไว้ <laughs> กุ้งเต้นลายท่านผู้ชม เออนี่
บ่
เอาใส่อีกเผ็ดๆโลดเออ
ไปเบิด ไปมือเลย
พอ
เต้นเกินแล้วนี่
มาดิ
เอาหัวเอาหัว
เข้าครัวไว้ เข้าครัวนี่ โอ้ พอแล้ว ขากวะ
นัวไปนัว
ไปนัวมา
กินได้บ่วะ
ได้ ผักหอมชัวมาอยู่บ่
เอามา
เอาพอ
สินัวอยู่บ่แหละ
นัว
นั่นแหละน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
คนหัวปลุกดอก
ได้บ่น้ำปลาบ่
ใส่เลย ใส่น้ำปลาไปท่านผู้ชม
ก้อย
หาดิโอเลยนี่พ่อ
ลูก
พัก
ยังว่าก้อยกุ้งเนาะก้อยกุ้งเต้นก้อย
ก้อยกุ้งนี่เห็นบ่
เห็นเนาะ
ผักกระโดดเด้ พักได้แส
โอ้รส
โอ้
โอ้ยปากกระโดดมามามา
สุดยอดเลยเด็ดผักใส่เด็ดผักใส่ เมื่อตัวนี้ฮะของ
โอ้ย
โอ้ เสียดายผมมีหัวสีไข่ ชิมมาก่อน
กินแบบแหวกแนว
เต็ม แซ่บ แซ่บเลย
นี่เขาจะได้ทั้งไอ้กินดิ้นแล้วก็กินหิน
ผักหอมก็ยังบ่มีอยู่เนี่ย โอ้ ท่านผู้ชม จนมันใต้เนาะมันถือมาเพชร มาเบิ่งใกล้ๆ โอ้
เต็มเลย
นี่คือผักกระโดดเนาะ
กระโดด มังนาวเฮ็ดได้ปาดปาดแม่
มีผักมะเขือนำใช้มะนาว
เอาบวงมาปาด
ใช้มะนาว
นี่เด้มันมังยังไง
เอาแล้วบ่มี
นี่วงวง
จับ เอาเฮ็ด กินแบบบ่มีไผคือไผเลยนะ กินแบบก้างนี่เลยนี่
ปาดมังนาว
สอนมาสองเทื่อตัวนั้น
ปาด
วิธีปาดมะนาว
แอบเลย
บีบเลยแล้วนะมึงกะเอาใส่เลยบีบเลยนี่
โอ้แบบนี้สั
บีบ บีบใส่โล
มันคือเศร้าติ่งละบาด
อ้าวมันกระต่ายเลยว่ะ
มังนาวลงไป
แก่ข้าวพี่น้องแก่ข้าว มีมะเขือนำ <laughs> อยู่เซ่คือเก่า มึงก็บีบใส่เลยนะ บ่ออกมึงบ่นิ่งเลยสิบ่
นาวลงไป
อ๋อ มาเบิ่งไกลๆอีกวันหนึ่ง
โลกประจำ
น้ำแตกได้ฮะน้ำลายแตกได้ฮะไปก่อน
กินโซ่อยู่ประมาณหนึ่งก็โอ้ย
กินโซ่อยู่บ่
ยอดสุดยอดพี่น้องโอ้สีสันคักเลย
นี่
จะได้แหละ
สุดยอด นี่ท่านผู้ชมต้องใส่ผักกระโดนน้ำห่อก่อนนี่เนาะ
เอาเนี่ย
นี่แสงมาไกลๆเบิ้งอันนี้กุ้งโตสดๆเลยได้นี่
กูว่าล้างมือก็ไม่ได้มามันเอายอง
ถูก
คนกันตกเนาะท่านผู้ชม
เอาแสงกินเบิ้งดูมึงปิดใช่ไหม
เอาเฮ็ด
โอ้ยอยากมาละง่ายเลยพี่น้อง
โอ้ยจังไดเอาอีกกล่องคำหนึ่งแสงก่อนมันเอาอีกนี่เอาเด้อโอ้แสบเกิน
โอ้
ครับจ้าพี่น้อง
ตาโบอิ่มก็ลงเอาอีก
ไม่อยากนะตัวนั้นเอายอง
โอ้
เหนียวมะเขือกัดอ้าวเอ้ยยังอ่ะนะลูกกุ้ง
เปลี่ยนกันเลยนี่
เปลี่ยนนะดิ
เอาไปเปลี่ยนหมูกิน
ลงตัวไป
ใช่ไหมเกลือเฮ้ยตอนแกงคำใหญ่ๆดูนะ
ลงตัว
เอาคำใหญ่ๆดูแซง
เครื่องยัง
เอาคำใหญ่ๆดูนะเดี๋ยวท่านผู้ชมใหญ่ๆใหญ่ๆ
โอ้
เอาใส่ปาก
กันแขน
ไปเป็นยังไงแซง
โอ้
บอกท่านผู้ชมในรสชาติ
โอ้
อามเจ้าไปดิทำยังไงดูได้ธรรมศาสตร์เกินก่อยสหินนี่
เกินใหม่ท้องพ่อท้องแม่
แซ่บบ่
สุดยอด
สุดยอดตัวท่านผู้ชมเลยกุ้งได้นี่ได้
เอาเฮ็ดทำยังไงเบิ้งจากบาท
ใบผักกระโดน
จะใบมะกอกนะเบิ้ง
ใช้ใบมะกอกอันนี้บอก
นั่นแหละเพิ่มรสชมนิดนึง
โอ้คักเอาเลยมะเขือน้ำจะหน่อยใช่
เกลือพี่ของเจ้าของคอย
แบบบ่ต้องมีซูซอกซูซิอีหยังดอกบ่แม่นแจวอีหยังดอกกินซาบูอีหยังกินกุ้งพี่
เกลือข้าวเหนียว เกินไป
โอ้ย
ท่านผู้ชม
มาห้ามน้ำแล้วนี่
อืม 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 อีหยัง แม่หยัง
อืม อืม
อืม
อืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียว อืม
มันปากบอก
เอ อ
กินแล้วปากบอกกินแล้ว
นี่มึงเลยนะ
แสบจนลืมพ่อลืมแม่ผู้ชมเอ้ย
บรรยากาศแล้วนี่หาอยู่ใส่บ่ได้
อืม
หาซื้อบ่ได้บรรยากาศแล้วนี่
เจ้ามีเงินตัวเล็กอ่ะ
ซื้อบ่ได้
อืม
ผมบอกใคร ผมบอกใครอะไร
เจ้ามีเงินหลายสำเร็จก็ซื้อบ่ได้ บรรยากาศแบบนี้อ่ะเอ้า อืม นี่ดักประกอบ
โอ้
อืม
อู้อู้อู้ดู
อายุอ่ะ
น้ำดิ้งโทษเนี่ยเว้ย
เอาอีก ทำยังไง เฮ็ดอีกจะหน่อยรอบสอง
หาดิเหรอ เดี๋ยวไปมากอกครับ
ใส่ใบมะกอกน้ำเด้อ มีใบมะกอก ผักกระโดนเอา
แซ่บมะเกลือไป
มะเขือน้ำเออ้
โอ มะเขือเดี๋ยวนี้ไปกันเบิดแล้วเบิดแล้ว
เฮ้ยเบิดแล้วไม่ต้องกินก็ยังให้กินเว้ย
อยู่รถคนยังสี่หาหน่วยไล่อยู่
ได้ได้พี่
เอา
ฮะ
เล่นได้อยู่รถไล่
ถุงหมดอะไรอยู่บ่
แซ่บบ่อยู่
กองอือ
ท่านผู้ชม เอาสิคุยอีกดิ
กูเป็นไหน
บ่อย่ามัน ใส่ผักกระโดนผักกระโดนก็แบบธรรมชาติเลยนะไม่ต้องล้าง
เก็บจะปรับของยา
มันเยื่องใส่แล้วเออเยื่องใส่แล้วบ่เห็นเว้ย นี่เด้อ อือหือ
มะเขือเตรียมเมื่อไหร่บ่เตรียมไว้
เว้ย
นี่
โอ้ย ตกใจเอ้ยยุบใจขึ้น ว้า
ทั้งเทือนทั้งเอ็นดีอ้าว
โอ้
อืม อืม
เอาเลย
อืมอืม
นี่มันกินเลือดจะแตก
อืม อืม อืม
เฮ้ย
อืม อืม
กุ้งอะไรไล่อยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะเอาก่อยเอาซ้ำหนึ่ง แต่พ่อเขาก่อยเพิ่มอีกจักหน่อย
อืม
โอ้กินอีกเว้ย
ไอเดียตัวนี้ สุดแปลกเลย เอาอย่างมาลาดี
เขาเอาลิ้นนะเขาเอาก่อยปลานี่มันเฮตาลี
เฮ็ดดีเลย นี่นะท่านผู้ชม กุ้งเต้นจัดไป
มันสิกินดีๆก็บ่กินเนาะกินนอนกินหนักเนาะ
อืม อ่าเออ อะไรอ่ะ ผักกระโดนจัดไป ลงเอาอีก
ไปไปไปลงเอาอีกบัดนี้
เฮ้ยเขาจะเห็ดอีก เขาจะเห็ดเผ็ดๆกว่านี้เนาะอันนี้ยังบ่เผ็ด
โอ้ยบ่เป็น
จีว่าจังบ่เป็น ถึงรีบน้องเก็บมาโอ้
หวานเนาะ ลง อีหยัง
หาทำอะไรบ่ได้ ขนาดไอ้บ่ได้ก็ยังบ่ได้เห็ดแบบนี้ ไอ้บ่ได้ยังบ่ได้เห็ดแบบนี้เขากินข้าหีเลย
ไก่หิน
ไอ้
ข้าหินข้าหินนะบอกพิษ มื้อแรงเนี่ยกูปลุกไปห้องน้ำเลยมึงไปน้ำกู จัดไป
เบิดเบิดเจเนาะ
ปานนั้นยังว่าลายโพดได้เพิ่น มะเขือจัดไป หาซื้อใช้บ่ได้เงินเป็นล้านก็หาซื้อใช้บ่ได้ครับบ่ซื้อนำคำแสง
วาย มีแต่อยู่บ้านคำแซงเนาะแบบนี้
เฮาสิเฮ็ดอีกห้องสองเฮาจะหยุดไว้ก่อน
เสียละ เอาสีแก้วนี่เนาะรอบสอง
ต่อไปเฮาสิเอาหยกซองเนาะมานี่เนาะ อย่ามาเบิ่งแสง มาใกล้ๆนี่
ยังลงนี้เนี่ย้
โอ
ยังลงปีไก่
ไปกันเลยกันเลย มาเบิ่งปีนเอาก่อนปีนเอาก่อน มักเพชรมักเพชร มักเพชรแอนเป็นนัว แอน ข้าวคั่ว แอนน้ำปลา น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกเอาน้ำปลาซื่อเนาะ แอนมักนาว โอ้
เดี๋ยวเครื่องใส่ที่น่ะ
โอ้ เห็ดเป็นเพชรโลเอาใช้อีกมักเพชรน่ะ
ป่ะลายได้ใส่มันยานี่
ได้แล้วบ่
เบิดส่งเถื่อใส่เบิดอ่ะ
โอ้ตัวนี้ ซีมันก็ดู
พ่อครัว พ่อครัวจากสะหวันนะเขต
แบบก้อย
บ้านนามังมี
อันนี้ฮะก้อยกุ้งพะลานหิน
บ่แม่นพระลานชัย
ก้อยกุ้งพะลานหิน เบิ่งมากูซีมันก่อนลายโพดบ่จัก
เป็นนัวท่านเขากันอยู่บ่
สโลแกนสโลแกนซ่าๆ
พักเบิด
อืม
มือแตกเลย
ยังแซ่บคือเก่า ว่าจำได้ก็ยังแซ่บคือเก่า แบตเอายัง2%พวกเราสิปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะแบตดับมันหมดเลยนะ
เนาะ
เอาเลยมา
แม่
แอน
แต่บ่ต้องใส่ผัก
ใบมะกอก
สมาว่าแงะไปตั้งขาง
ตับแสงมานี่มา
แดงโคตร
เนาะ รอบสอง กุ้งสดๆ นะครับผู้ชม
เข้มกว่าเก่าเนาะ เห็นบัดนี้ <laughs> เข้มข้นกว่าเก่า บ่เผ็ด
กว่าเก่าบ่